สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำทางไปสวนกุหลาบ Family Rose กันนะคะ จาก ขึ้นมาจากทางแม่ริม ผ่านม่อนแจ่มมาประมาณ 15 กิโลเมตรอะค่ะ เราก็จะเจอทางสามแยกตรงนี้เลยนะคะ ทางซ้ายด้านนี้เราเป็นเส้นทางที่ขึ้นมาจากทางหางดงนะคะ แล้วเราจะไปทางขวานะคะ ที่ป้ายชี้คำว่าอำเภอสะเมิงค่ะ ถึงโค้งสองนะคะ ค่ะจุดสังเกตก็คือด้านขวามือเนี่ยนะคะ จะเป็น กรมป่าไม้นะคะ ให้เราขับต่อไปอีกประมาณ 300 เมตรนะคะ ก็จะเจอ ทางเข้าของสวน เลยค่ะใหญ่นี่ตรงนี้เลยนะคะ ทางลงก็จะเป็นตรงนี้เลยค่ะ ให้เลี้ยวซ้าย ลงไปเลย ไปเลย นี่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ สวนFamily Rose Garden นะคะ ถึงแล้ว